บางโค
พี่ชัย วันนี้แต่งตัวแปลกๆนะครับ ปกติไม่เคยเห็นแต่งงี้เลย
ก็แต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ไง
สองคนนี้จะแต่งตัวไปไหนกันเนี่ย
พี่ชัยบอกว่าแต่งให้เข้ากับสถานที่ครับ
โห ต้องแต่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
แล้วนี่มึงไปตัดผมมาใหม่เหรอ
เดฟไอ้ชัยมันบอกว่าวันนี้อยากให้ดูดีหน่อยอะ
ทรงนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
<coughs> ซ้อมดีกว่าเว้ย มา